โอ้โห ผมเชื่อนะถ้าไปอยู่กับคนอื่นนะเผลอๆแกะแล้วเกาเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ
ดูง่ายสุดๆครับราคา
คุณเห็นไหมแบบนี้คือชัดเจนที่สุด
เนื้อนมข้น
นี่คือชัดเจนที่สุดนะครับ อยากจะบอกว่า เหมาไม่ได้
ถุงเมื่อวานเกินเยอะๆเลย ว้าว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 
คุณดูดิ
อุภูวัดอิน
เนื้อเนี่ยนะ คือเนื้อถุงยุค
ถึงยุคครับโซนนี้
นี่
องค์ในมือปิดสามหมื่นพี่มานะ
ผมเอาว่าถ้าไปอยู่ที่อื่นอ่ะ เขาไปแกะเป็นสมเด็จหมดอ่ะ
ยกกล้องเท่าไร อาจารย์ใจแป๊วๆแล้ว
ดูง่ายไหม คุณคิดว่าสมเด็จโตสร้างสังกัจจายไหม ถ้าสมเด็จโตไม่สร้างสังกัจจายปู่นาคจะสร้างเหรอ
ราคาราคา ราคาสังกัจจายครับ
นะฮะสมเด็จ คุณดูเนื้อดิ โอ้โห ผมเชื่อนะถ้าไปอยู่กับคนอื่นนะเผลอๆแกะแล้วเกาเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ
อ่ายากไม่ค่อยเห็นเลยนะนี้แบบนี้ดูง่ายเลยครับเนื้อโซนแบบนี้ ประมูลประมูลสองนาที
โอ้เนี่ยสายวัดระฆังไม่ควรพลาดแล้วครับ นี่
หนึ่งนาทีจะได้หลายองค์อ่า เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
ผมต้องบอกว่าองค์นี้ใครที่เก็บพระสายสมเด็จนะ อือหือ ไอ้แบงค์บอกไม่เก็บไว้ผมอะพี่
โอ้โหเนื้อสุดๆเนื้อเก่าจัดแถดูง่าย
แล้วผมบอกเลยว่าพิมพ์พระสังกัจจายคือพิมพ์ที่นำความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมาแก่ผู้ที่ครอบครอง
น้ำมันเน่าถึงยุค สองหมื่นสามไม่ทันแล้วมาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหองค์นี้
ถึงยุคสบายสบาย
โอ้องค์นี้
มาที่ สองหมื่นหกพัน บาทแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าถ้าสองหมื่นกว่าบาทกับสังกระจายองค์นี้
ขอดูองค์ในตลับพุกด้วยนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
เอาแล้ว
พิมพ์สั่งกระจายพบเจอน้อยครับ
ก็นี่คือเจอองค์แรกก็จะเล่นมาเนี่ย
พิมพ์นี้มีลงในหนังสือปีหนึ่งเจ็ดด้วย
โหองค์นี้
อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ
โอ้วันวันนี้พระดีมากนะผมบอกเลยนะ
พระสังกัจจายพระอิสรตีมหาสาวกแห่งโชคลาภ
วันนี้เป็นวันที่พระเครื่องใครไม่อยู่ไลฟ์วันนี้นี่คือโอ้โห โอ้นะฮะ เนื้อแบบนี้ให้เหลือครึ่งเดียวคุณก็ต้องจ่ายหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสนเอา
มาที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย พระแท้ดูง่ายครับมาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทแล้ว มาที่สองหมื่นแปดพัน
โอ้
บาทแล้วครับ
โอ้บอกว่า พระเครื่องวันนี้นี่ใครใครอยู่ในไลฟ์วันนี้นี่เอาไปดูเป็นองค์ครูแล้วแขวนพิมพ์สังฆจาย ผมเชื่อนะ ว่าความดีความดีสิ่งอุดมสมบูรณ์นี่ไม่ต้องห่วงเลย
สมเด็จโตครับสมเด็จโตชัดเจน มาที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย มาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ที่พี่จัดผลครับ
โอ้องค์นี้ โอ้ใครจะได้เป็นเจ้าของพี่ชาติเหรอ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ ฉัดผลนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และไอเทมต้นแบบของสังกัจจายหลวงปู่ภูครับ ขอชมใน
ต้นแบบสังฆจายบูภู
ตลับพุกครับ
โอ้คนคนที่รู้เขาก็รู้อะนะ แม่เนื้อองค์นี้ แม่ อือหือ
เนื้อเหมือนวัดระฆังยุคต้น ขอชมในตลับพุกครับ อืมอืมอืมใครที่เล่นสมเด็จดูเนื้อแบบนี้ไว้ครับพระแท้ดูง่าย
โหนี่ ผมอยากรู้ว่าพี่บนจะจะจะลองแขวนสักเดือนไหมองค์นี้ นะครับเหนือเหนือเหมือนว่ารายุคต้น
องค์สามเหลี่ยมที่ไหนครับ
ต้องบอกนะว่าพระในเนี้ย ที่เห็นเนี่ย หยิบมานี่คือ คือเนื้อวัดระฆังทั้งหมด แล้วบ้านเนี้ยจะมีแต่พระวัดระฆังเห็นไหม
เออราคานั้น
นี่ฮะ ยังไม่ได้ดูแบบ
แน่นอนเลยอ่าพี่ชัดพลบอก
โหนี่เก้าห้าแบงค์
อืม สองสี่เก้าห้าเนี่ยปูนาค
ดูเนื้อปูนาคต่างองค์เมื่อกี้ต่างกับองค์ที่บ้านเนี่ย
เท่าไหร่ครับปูนาคโอ้พิมพ์เทวดาด้วย
อือหือแล้วเวลาองค์ที่เขา เอามาใส่ตลับนะ แม่มันแหลมแช่มช้อยแท้นะ
อืมเนื้อดี
โอ้ย ปิดไลฟ์ก่อนนะแม่วันนี้
อืม ต้องเช็คปีทีละองค์ แน่นอนเลยราคาครับเสียงตัวปูนักใช่ไหมครับเมื่อกี้
ครับ
ของละห้าหมื่นครับเซลเซล
แล้ว โอ้ยองค์นี้ โอ้ไปไหนไม่เป็นแล้วพระวันนี้ บ้านเนี้ยมีพระแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
จัดมา เปิดเมายกกล้องเลยจะได้มันๆ ผมว่าในตลับต้องมีดีอีกแน่ๆ
โหและในค่ำคืนนี้ด้วยขอคอมเมนต์เกี่ยวกับสมเด็จองค์นี้หน่อย
ถ้าเจอแบบนี้ในบ้านคงต้องสวดเป็นปูนะยุคต้นเลยเนื้อหาสุดๆทันยุคสบายๆ
โหองค์นี้
บุญตาที่ได้เห็นผมเห็นสมเด็จนึกถึงพี่ทวี
โหองค์นี้นี่คือ
บ้านนี้มีแต่เนื้อถึงยุคครับ
อันนี้คือสบายใจเลยครับ
แท้ระยะไกล
แบบนี้ผมบอกเลยนี่คือแท้ร้อยเมตรนี่คือพระสมเด็จโตแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ
ดูง่ายสุดๆครับราคา
คุณเห็นไหมแบบนี้คือชัดเจนที่สุด
เนื้อนมข้น
นี่คือชัดเจนที่สุดนะครับ
ตัดธรรมชาติเลย บางครั้งหน้าข้างยกกล้องเปล่าครับคุณอาทวี
ตลับทองเท่านั้นครับ
ยกกล้องเปล่าครับคุณอาทวีบอก
องค์นี้นี่คือที่สุดแล้วฮะ ต้องบอกว่า นี่แค่องค์แรกที่หยิบมาก็ใจละลายแล้ว โอ้โห
คุณอาทวีถามว่าเปิดยกกล้องเป้าครับ
โอ้โหชุดนี้ผมแทบจะม้วน ไม่รู้จะม้วนยังไงองค์นี้ โอ้ยให้เห็นหลังแล้ว เอาง่ายๆนะ ผมไม่ได้เจอแบบยุคต้นอย่างเงี้ย มานานมากนี่คือพลิกหลังมาแท้เลย ผมไม่เจอสมเด็จแบบเนื้อเนื้อมีหลายโซน แต่โซนนี้คือพลิกมาแล้ว
องค์ละสิบล้านเนื้อยังไม่จัดเท่านี้เลย
โหแบบนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ได้อยู่ในไลฟ์นี้ ต้องเท่าไหร่อ่ะ
ดูง่ายพี่พี่ทวีมายิงไม่สนใครแน่พระดีคนทุนน้อยอยากได้ครับแน่นอนเลย แกงพี่ทวีเลยครับอาจารย์ สวัสดีพี่ทวีครับลงสนาม
ผมผมอยากจะอยากพอพอพลิกหลังมาอยากเก็บแล้วผมไม่ได้เก็บสมเด็จเนื้อแบบนี้นานแล้วนะ โอ้โหเพื่อนๆนะฮะ
ขอดูในตลับพุกตรงกลางอ่าสักครู่นะครับพี่ ทุกพิมพ์ทุกเนื้อ เนื้อง่ายเนื้อดูง่ายสุดๆเลย ผมว่าหลังกองสามแสนยังไม่แพงครับ
ผม แล้วผมจะไปผมจะไปเปิดยังไงอะ
เนื้อมันมากๆเลย มองไกลๆถึงยุคไหลองค์นะ
ผมขัดใจพี่ทวีไม่ได้ด้วย
อ่า
อ่ะ เนี่ยครับ
เท่าไหร่ครับพี่
พี่ทวีถามยกกล่องไหม
อ่าอ่าขอคอมเมนต์คุณอาทวีด้วยครับ
ผมขัดใจไม่ได้ด้วย อือหือองค์นี้ นี่ไม่มีแรงหยิบองค์ต่อไปเลยนะ โหแล้วในองค์แล้วแล้วแล้วในกล่องบ้านเนี้ยดูดิมีพ่อแดงบล็อกหายากด้วย
อืมโอ้โห
ผมถามพี่ทวีคำเดียวว่า นะครับ ถ้าทั้งกล่องเนี้ย เอาองค์นี้ก่อนดีกว่าขอขอองค์นี้ก่อน เนี่ยฮะกล่องเนี้ยคือมันพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เลยบิดไปบิดมาเนี่ย
เท่าไรครับกล้องนี้
นะครับเอา เราต้องไม่เราต้องเพื่อความสุขของแฟนเพจ
ตามแต่อาจารย์ครับคุณอาทวี
พี่ทวีกล่องเนี้ยผมไม่เอากำไรมากไม่ได้ เพราะเจ้าของก็ดูอยู่
ยิ่งดูยิ่งสวยครับเนื้อนี้ดูง่าย
แล้วผมเชื่อว่าแบบนี้ไม่ได้มีองค์เดียวด้วย ผมไม่เจอแบบดูง่ายแบบนี้มานี้ ไม่รู้นานแค่ไหนแล้ว
สุดยอดครับพี่ทวี
ผมไม่เจอแบบดูง่ายๆแบบนี้มาไม่รู้นานแค่ไหนแล้ว
ยินดีกับพี่ทวีครับพี่ปีลาด
หัวนี้ต้องบอกว่า แอดมินแพ็คดีนะลูกถ่ายรูปไว้พี่ทีนะ โอ้พี่พิราช
รีวิวให้ดูด้วยครับ พี่ปีบอกให้รีวิวให้ดูด้วย
อันนี้คือธรรมชาติเลยนะ
สุดยอดเกิน
แล้วแล้วแล้วเป็นพิมพ์ยุคต้นที่แกะมันอันนี้ไม่ได้ถอดนะ
อืม อย่างนี้แกะพี่เพราะว่ามีความลึกเป็นมิติอยู่ ปึ๊บนะ
แล้วดูมวลสารต่างๆ
อืม โอ้โหดูง่าย
โอ้โห นี่พี่จอยจริงยังพี่พี่จอยจริงนี้ไม่ธรรมดานะสายสมเด็จอ่ะ
พิมพ์ทรงชัดเจนขอบคมกริบอ่า
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นองค์ที่สวยมากไม่หักไม่ซ่อมเลยนะแล้วกันใช่ไหมกดพิมพ์ อืม
ขอบคุณอาจารย์และพี่ๆที่ให้ผมไว้ศึกษาครับพี่อัตพันธ์บอกเสียดายไม่งั้นผมปิดแน่นอน
อันนี้เป็นไงพี่อัจพันธ์ยังต้องมานะฮะ แล้วรู้ไหมว่าในนี้มีอะไรอีกที่แบบว่าเด็ดๆเลยแบงค์
อืม
ลาหูพระอุ่นวัดตาลกง
อือหือ
นี่คือวตกวัดตาลกงชัดเจนไม่ต้องเถียงกับใครเลย
ใช่
ลาหูพระอุ่นวัดตาลกง นี่
เดี๋ยวไปพร้อมอาร์ตครับ
ค่ะยินดีเลยครับ ถ้ามาบ้านโป่งผมผมขอขออนุญาตเลี้ยง หูยแบงค์แต่ละองค์ดูดิ เฮ้ย
เนื้อจิบจี๊บนั่นเลย เข้าใจง่ายพี่เนี่ย
อันนี้คือคืออันนี้คือต้องวาระสำคัญสำคัญเกี่ยวกับ ในวังหรือวัดระฆัง
อืม
เห็นชัดปะ
เห็น มงกุฎเพชร
เนี่ย เจดีสองอย่างเนี่ยต้องคือความหมายถ้าถอดรหัสได้นี่สุดเลยนะ โอ้องค์นี้มินแพ็คเลยแล้วก็อันนี้ถ่ายรูปให้พี่ทวีผมบอกเลยนะ ผมจะหยิบส่องอีกองค์เนี่ยผมยัง ผมยังกลัวใจละลายเลย เนี่ย
อือหือ
ให้เจะแบงค์จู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 เลย
จัดจานนะไม่พี่ รถอิน
อ่ะอันนี้แยกแพ็คเลยลูก แพ็คดีๆนะแพ็คดีๆเลยองค์นั้น นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดองค์ทั้งองค์นั้น
อ่าหยิบเจ็ดอง ใจละลายเลย
โหนี้ พระชัยเนื้อดินเก่ากึกเลย
อืม
นี่เนื้อกับพระโด่ง
โอ้โห
นี่เนื้ออย่างกับพระโหน่งเลยนะครับ
ลาหูลาหูอยากได้ลาหูครับอาจารย์ อิจฉาพี่ทวีคุ้มมากเลยครับชุดนี
หวยเจ้าแบง้ค์เนื้อดินหลังยัน เนี่ยเนื้ออย่างกับพ่อโหน่งเลย
ใช่ ลาหูมามาองค์แรกพิมพ์
โหแล้วดูดิฮะใน
องค์แรก
ในบ้านนี้มีตาแผ่นดินแล้วตาแผ่นดินแบบ คมชัดลึกด้วย
องค์แรกพิมพ์ใหญ่ใช่เปล่า
ใช่ครับ